สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันนะคะกับรายการสุขสาธารณะค่ะ ซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ พบกันทุกวันจันทร์และวันพุธค่ะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ มีข้อแนะนำในการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สำหรับการจัดประชุมสัมมนาหรือกิจกรรมอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงนะคะ ที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มากค่ะ ซึ่งสถานการณ์เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค เนื่องจากเชื้อโรคเหล่านี้สามารถแพร่ได้จากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยค่ะ คำแนะนำสำหรับกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า การประชุมสัมมนา จัดให้มีจุดคัดกรองผู้ที่มีอาการไข้ร่วมกับอาการระบบทางเดินหายใจก่อนเข้าไปในสถานที่จัดประชุม และจัดจุดปฐมพยาบาลในการดูแลรักษาเบื้องต้น จัดให้มีอุปกรณ์สำหรับการล้างมือหรือแอลกอฮอล์เจลล้างมืออย่างเพียงพอในบริเวณห้องประชุม จัดให้มีหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึง และแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ต แข่งกีฬา และสวนสนุก กิจกรรมที่มีผู้เข้าร่วมเกิน สามร้อย คน การจัดคอนเสิร์ต ควรงดการจัดกิจกรรมไปก่อน หากจำเป็นต้องมีการจัดงาน ควรจัดให้มีระบบคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจก่อนเข้าร่วมกิจกรรม ลดความแออัดของผู้เข้าร่วมกิจกรรมและแนะนำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หากผู้จัดประชุมมีความจำเป็นจะต้องจัดประชุมสัมมนาหรือกิจกรรมควรเตรียมความพร้อมในการคัดกรองผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ป้องกันและควบคุมโรคที่เข้มงวดและดีพอค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุทธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ